โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่ผมใน ARNIE TH นะครับนะ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Murder Mystery สอง หรือ MM สอง กันอีกแล้ว โอ้โห แม่งเล่นแต่เกมนี้นะครับนะอ่าฮะ ซึ่งเหตุผลที่กูอัดคลิปทำคลิปเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากเลยเว้ย คือกูแค่แบบ เอ่อ อะไรนะ เล่นกับ เอ่อ น้อง Bedtime Channel อีกแล้วนะครับนะ อ่าฮะ ซึ่งนั่นแหละ กูก็รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรทำนะ กูไปสมัครแบบเปิดไมค์ในเกมได้นะครับนะ เออ แต่ก็รู้สึกว่าหาห้องคนไทยที่แบบคุยดีๆ ไม่เจอเลยนะครับนะ อืม กูก็รู้สึกเบื่อเบื่ออัดคลิปแม่งเลยนะครับนะ เล่นกับ เอฟ ซี เล่นกับ Bedtime Channel เนี่ยแหละ เดี๋ยวก็จะแปะช่องไว้ อืม โอเค ตรงนี้ปลอดภัยหมดแน่นอนนะครับนะ ข่าวดีคือกูเก็บไข่ ยาก แบบครบหมดทุกอันเลยนะครับนะนั่นหมายความว่ากูก็ได้ item หมดทุกอันและกูก็ได้สิ่งนี้มานั่นคือไข่นั่นเองนะครับนะ สามารถเอาไข่มาถือได้ เนี่ยนะ ทำไมมัน เฮี้ย ในนั้นแหละสักคนหนึ่งอะ สักกูไม่รู้หรอกว่าใครแต่กูแอบก่อนเนี่ยใครเดินมาตรงเนี้ยกูรู้เลยว่าต้องเป็น murder แน่นอน ซึ่งเวลาถ้าเราเล่นในเกมนี้นะครับนะในช่วงเทศกาลช่วงประมาณช่วงเนี้ย ก็คือถ้าเห็นคนถือไข่แบบนี้จะรู้เลยนะครับนะว่าเป็นคนที่แบบเก็บหาไข่หายากจนครบแล้วนั่นเองซึ่งผมจะวางลงไว้ก่อน เราถือไปถือมาสักพักนะครับนะเดี๋ยวก็จะสุ่มได้ไข่ไม่เหมือนกันนั่นเองที่เราถือในแต่ละครั้งถือแล้วก็เก็บถือแล้วก็เก็บอ่ะอืม ก็ ถือไปเรื่อยๆก็เจอไข่หายากก็แบบเพิ่มความเท่นะครับนะโอเค ถือเป็นเรื่องดีและแน่นอนกูเอามีด chromatic กับปืน chromatic มาใส่นั่นเองนะ มันเป็นสีที่สวยมาก เท่มาก แล้วโอ้ตรงนี้ตายแล้วนี่หว่าแล้ว murder อยู่ไหนอ่ะ กูยังไม่เห็นตัวฆาตกรเลยแต่กูเชื่อเลยใครสักคนเดินมาตรงเนี้ยมันคือฆาตกรแน่นอนไม่ว่าเขาจะเก็บมีดไว้หรือว่าถือมีดไว้อยู่ ไหนกูดูดิ มันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เสี่ยงเหมือนกันนะเอาจริงด่าน Workplace เนี่ยเป็นด่านที่แม่ง ที่แอบน้อยมากนะครับนะคือมันก็ไม่ได้น้อยมันก็มีที่แอบนะแต่ว่าที่แอบแต่ละที่แม่งไม่เนียนไงอย่างไงตรงที่กูแอบเนี่ย ฆาตกรต้องโง่จริงๆอ่ะถึงจะแบบไม่เห็นกูนะซึ่งก็มีหลายรอบนะที่แม่งไม่เห็นกู ขนาดกูกระโดดออกไปแล้วนะเฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยยังไงไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นแน่นอนนะครับนะ บ้านพ่อมึงโอ้ คืออันนี้กูต้องตายนะครับนะคือกูจะจุกออกไปยังไงกูก็ต้องตายอยู่ดี คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นกับกูเดี๋ยวกูก็แปะชื่อแม่งเลยนะครับนะนี่ชื่อในเกมนะครับนะอ่าตามนี้เลย สามารถแอดกันได้นะครับนะอืมซึ่งวิธีไอ้สมัครไมค์เปิดไมค์ Roblox เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดไม่แน่นะถ้าเกิดแบบว่างๆมีโอกาสกูอาจจะทำคลิปสอนไปเลยก็ได้นะเออ ก็แบบมันมันง่ายจริงๆนะแค่สามวิธีเองอืมง่ายๆชิวๆ easy easy แต่ถ้าบอกก่อนเลยนะเว้ยว่าอันนี้คือสิ่งแรกที่กูจะบอกเลยคือถ้าจะถ้ามึงจะสมัครเปิดไมค์ในเกมเนี้ย คือมึงแบบอายุในตัวละครไออายุที่มึงตั้งไว้อะมึงต้องแบบอายุสิบสามปีขึ้นไปเว้ยอืม ว่าง่ายถ้านับในปีนี้ก็คือเกิดปีสองพันสิบเนี่ยนะเออ นั่นแหละ ประมาณนั้นประมาณนี้ เอาไปว่าเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องนั้นเลยเรามาโฟกัสที่การเล่นกันดีกว่านะครับนะ เออ เราจะ อืม แอบด่านนี้เหรอ ด่าน ด่านไอ ชื่อด่านยาวชิบหายนะครับนะ กูไม่เคยจำเลยจริงๆแล้วเล่นมาเล่น MM สอง มาหลายปีเนี่ย ด่านนี้ด่านเดียวเลยที่กูจำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อยาวชิบหายนะครับนะนี่ เราสามารถยืนเนียนตรงนี้ได้นะครับนะ แต่ใครๆก็รู้ ว่าเป็นผู้เล่นนะครับนะ ดูมีดดูปืนก็รู้แล้ว เดี๋ยวมาหนึ่ง เออคนไหนนะที่เป็น จี เอ็ม นี่ใช่ไหมนิคิลิสนะครับนะเนี่ยไอตัวหัวกวางเนี่ย คนนี้ใครวะ โมเดลเก่าหรืออะไร ไม่แน่ใจ ตรงนี้ถ้าเรากดปิ้งเราเข้าไปแอบได้ไรประโยชน์นะครับนะ เดี๋ยวเราก็โดนเสียบตายอยู่ดี อืม มีดจ้วงมาก็เรียบร้อยอ่ะ โดน hitbox เราเราก็เละนะครับนะ ด่านนี้มันเป็นด่านสารเคมีใช่นะ ตรงนี้คือที่ warp นี่เดี๋ยวพามารีวิวเครื่องตรงนี้หน่อย ด่านนี้นี่ลูกเล่นเยอะนะครับนะ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ เอ่อประตูฝั่งนี้กับฝั่งนู้นมันจะปิดลงนะครับนะ อืม ซึ่งฆาตกรเนี่ยถ้าเอามีดมา ทำลาย สามารถเอามีดมาทำลายเครื่องนี้ได้นั่นเองนะ ตรงนี้ก็คือสับสวิตช์แล้วก็เข้าไปแอบได้นั่นเอง ถือเป็นแอบที่แอบที่ดีนะ อืม แต่ถ้าโอ้ยตรงนี้ เครื่องโคลนนิ่งนั่นเองนะครับนะ เรากดแล้วก็เข้าไปในเครื่องนี้ อ่าฮะ ตรงนี้มันก็จะ spawn เราอีกตัวหนึ่งขึ้นมานั่นเอง ถ้าสำเร็จนะ ดูดิว่าจะสำเร็จไหมเฮ้ย น่าจะได้ดูทรง ใช่ไหม โคลนนิ่งพิกซี่ทีเอสล่างสอง มาไหม เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ อ้าว มันเครื่องโคลนนิ่งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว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 เฮ้ย ทุกคนทำไมหัวกูโตอย่างนี้ ไอ้เชี่ยวหัวกูโต มัน error อ๋อ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว มันคือจุดเริ่ม อ๋อ นี่คือไข่อีสเตอร์ที่ rare egg ที่หาง่ายมากนะครับนะ อืมเมื่อกี้อ๋อกูเก็บเหรียญครบแล้ว สี่สิบเหรียญ เฮ้ย หัวหมูกูใหญ่ทั้งวะ ไม่ไม่ไม่ใช่หัวหมูดิมันคือมันคือหัวคนนะครับนะแต่เป็นหน้ากากหมูเฉยๆเออพิกซี่เทสอะ โอ้ใครปิดประตูวะ แล้วฆาตกรอยู่ไหนเนี่ยโอ้นี่ไง อันนี้เครื่องยืนยันตัวเครื่องสแกนเหมือนใน Among Us เลยนะครับนะ อ่า innocent ตรวจกูที หัวกูโตอย่างนี้ แล้วทำไมหัวกูโตวะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถาวรไหม เป็นถาวรนี่ฮาเลยนะ ตรงนี้ถ้าเกิด มันไม่โดดเด่นเราก็แอบได้นะอ้าว ชนะ คือเฮียอะไรวะ โอ้โห งงชิบหายในตานี้ เออ คลิปนี้ก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับนะว่าเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำนั่นเอง เออจริงๆมีหลายเกมเลยที่คนดูขอให้กูเล่นมากูยังไม่เคยทำเลยกูมัวแต่ตอบคอมเมนต์ไปว่าว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวทำนะครับ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจนะครับนะว่าผมจะไม่ทำให้ดู อย่างจริง ๆ คือผมก็ยอมรับเลยว่าผมจำไม่เคยได้เลยนะครับนะว่าแบบมีเกมไหนบ้างที่คนดูขอให้ผมเล่นน่ะเออ แต่บางเกมถ้าเกิดว่าผม ไม่สนใจผมอาจจะปล่อยผ่านไปเลยก็ได้นะเออ มีเกมหนึ่งที่กูกำลังแบบ เออยังไงดีอะสนใจอยู่มั้งเออก็คือ Chicken Run ซึ่งกูยังไม่ได้เล่นเลยนะครับนะ อืม ไม่เคยเล่นได้ซ้ำไป เดี๋ยวเล่นอีกสักสองตานี่มั้ง เออ อู้อู้อู้กูว่าแล้วมันสุ่มบทนานอย่างนี้ต้องเป็น sheriff นะครับนะผมจำ จำ pattern การสุ่มไอตัวบทบาทเราได้นะครับนะเออ ถ้าสุ่มมาแบบเร็วๆเนี่ย innocent แน่นอนนะครับนะ ถ้าสุ่มแบบว่าลักษณะเหมือน ขึ้น sheriff กับ innocent มาบ่อยรู้สึกว่าเราจะได้เป็น murder นะครับนะส่วนเมื่อกี้ถ้าสุ่มนานๆนานสุดเลยมั้งน่าจะเป็น sheriff นั่นแหละเออ คือ <laughs> มันก็ไม่ไม่ไม่ผมไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันจะแบบ ต้องมี pattern ตามนั้นมันถึงจะได้รับบทบาทของพิเศษมาเออ หรือบทบาทอะไรก็ช่างเหอะแต่เอาเป็นว่าผม <laughs> คือดูเล่นจนจำได้อะครับนะเออ เอาละด่านนี้ด่านนี้เป็นด่านที่ใหญ่และ lag มากๆถ้าโทรศัพท์ใครไม่ดีนี่อ๋อมันก็จะเล่นแบบไม่ได้นะครับนะด่านนี้ อืมถามถามว่าด่านนี้กูชอบไหมกูไม่ชอบเลยครับด่านสตูดิโอเพราะว่า murder เล่นยาก sheriff ก็เล่นยากเช่นกันนะครับนะอืม คือด่านมันก็ไม่ได้โล่งอะไรหรอกนะแต่ที่แอบมันค่อนข้างเยอะไงและใครที่แต่งตัวสีสว่างสว่างมานี่คือ murder นี่ดูไม่ออกเลยนะ แล้วกูเป็น sheriff คือคนที่แบบเล่นกับกูบ่อยๆอ่ะจะรู้เลย pattern การเล่นของกูก็คือแบบถ้ากูเห็นแบบเห็นกูแอบแอบอยู่คนเดียวตลอดเวลาอย่างเงี้ยแสดงว่ากูเป็น sheriff แน่นอนนะเว้ย คือกูต้องเช็คให้ชัวร์ไงว่าใครเป็นอ้อไอ้ที่หัวกูโตเมื่อกี้กูหายแล้วนี่ ก็ก็โอเคอืมเกรีเกรีอะไรคือเกรีวะ คือกูอยากจะให้มีแบบช็อตเด็ดช็อตไฮไลท์สักอย่างหนึ่งในคลิปอ่ะเออนะ ไม่งั้นคลิปมันจะน่าเบื่อเกินกูอยากยิงแม่งทิ้งนี่ไหมเนี่ยกูยิงมึงได้นะ อืม เออเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีดโอ้ไอห่านี่เป็นโอเคเลยที่อย่างนั้นล่ะก็โอ้ยมึงอย่าอย่ามาใกล้กูกันมากดิ เดี๋ยวกูก็ลืมหน้าฆาตกรหรอกแต่งตัวกันเหมือนกันชิบหายเลยนะครับนะ อืมเรียบร้อยหัวแตกไปดิมึงยืนนิ่งทำไมอ่ะใครเขาบอกให้มึงเล่นอย่างนี้ ฮะใครบอกใครบอก murder ไม่รอบคอบเลยว่ะทุกคนอืม นะแต่ก็โทษเขาไม่ได้นะเขายืนหันหลังให้ผมเขาจะไปเห็นผมได้ไงนี่เป็นไงหน้าหมู เออ การเล่นคนนี่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับนะอืมพอกูเปิดไมค์ใช่ไหมส่วนใหญ่นะ คืออันนี้พูดตรงๆเลยว่าเปิดไมค์เจอคนไทยกูเคยโดนด่าแล้วนะแต่งตัวเป็นพิกซี่ดีเฮดนั่นแหละเออโดนด่าไอ้เหี้ยหมูไอ้หมูเน่าอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เหี้ย โอ้โห ทำยังไงว่ามึงแต่งตัวดีขนาดนั้นนะเนาะ คือส่วนใหญ่อะที่ด่าไม่ใช่อะไรแบบมีแต่ผู้หญิงนะครับที่ด่าผู้ชายไม่เคยด่าผมเลยนะเออตั้งแต่เปิดไมค์เล่น Roblox มาเนี่ย ผู้ชายนี่คุยดีนะคุยแต่แบบในเกี่ยวกับการเล่นเฉยๆอ่ะเออ คือคุยสนุกไง โอ้ โอ้ มันต้องอย่างนี้ ด่านนี้ซะด้วย กูจะกูจะตายก่อนไหมเนี่ย ตานี้อาจจะเป็นตาสุดท้ายก็ได้นะครับนะเอออืม Bedtime Bedtime เนี่ยจะฆ่าผมตอนไหนก็ได้นะเออเพราะว่ามันคือเกมนั่นเองถ้าใครที่เล่นกับผมแบบนี้เนี่ยถ้าเป็น murder ฆ่าผมได้เลยนะเออไม่ว่า ไอ้ที่เดินผ่านนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียเฮ้ย มันพ่อมึงมันพ่อมึง โอ้ยเฮียทำไมมันเอ้ยทำไมมันมาเร็วจังวะ อย่าบอกว่ามันไม่ได้ลงตามกูมาเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนเหรอ เอาไปหาเอ้ยเอาเลย Bedtime สู้ๆพี่เชื่อว่าน้องต้องทำได้ ระวังนะระวังระวังนี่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 เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเนี่ยมันตามมาแล้วผมว่าน้อง Bedtime ไม่น่ารอดนะเออ ถ้ากูไม่รอดน้องเขาก็ไม่รอดเหมือนกันเนี่ยเออนะ งั้นเดี๋ยวแถมอีกตาหนึ่งแล้วกันโอ้ อะไรนักหนาวะ มึงเล่นด่านดีๆกันเป็นไหมแล้วมึงยิงใคร murder กูยังไม่รู้เลยใครอ้าวอย่าบอกว่าโอ้โหเอ้าข้างๆกู ข้างๆกู กูจะรู้ไหมเฮียโอ้ย แล้ว Bedtime ออกไปยังวะน่าจะยังอยู่นี่ Bedtime Bedtime แอบบนนี้อีกแล้ว คิดว่ารอดเหรอเอาจริงมันไม่ใช่จุดที่ดีเลยนะมันมองเห็นกันง่ายมากเลยทางที่ดีควรจะลงไปข้างล่างไอ้ตรงไอ้ตรงทางเดินปากัวนะมันมีช่องลับมันก็ไม่ใช่ช่องลับนะ เออหาง่ายมากอ๋อทำไมแหลกทำไมแหลกกูตายเร็วเกินตังค์ก็ยังไม่ได้เก็บเลยกูกะจะซื้อให้ไอ้อะไรนะไอ้พลังไอ้ power เนี่ยไอ้ ไอ้ฮาร์เต้เนี่ยจริงๆกูซื้อได้นะแต่กูจะเก็บตังค์ห้าพันก่อนโอ้ย ช่างมันเถอะเอาว่าคลิปนี้กูไปแล้ว
บ๊ายบายไอ้พวก คนดูทั้งหลาย อืม วันนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆอย่างที่กูบอก หรือว่ามึงยังไม่เชื่อกู มึงจ้องเข้ามาในตากู <laughs>